หกสองหกห้าหกเก้า บ่าวหนองมากอยู่ แล้วบนดูเลยถูกครับ ตรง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 นะแม่ สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้บ่าวหนองมาศาลแม่ฮันนี่ครับตอนนี้เวลา หาทุ่มแล้วครับ หาทุ่มแล้ว บ่าวหนองมาขอโชคกับแม่ครับงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดงวดที่แล้วเลขกันยังบ่ทันเข่าเนาะบ่าวหนองจุดธูปไปเจ็ดแปดศูนย์กับหนึ่งสี่ อย่าเพิ่งถิ่มเด้อครับเด้ออย่าเพิ่งถิ่มเด้อเลขตัวนี้เจ็ดแปดศูนย์ กับหนึ่งสี่ เดี๋ยวมื้อนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดเลขปิงปองสิเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางแม่ฮันนี่ เมตตาลูกหลานสุผู้สุคนครับผม เดี๋ยวไปไหว้แม่นำกันแล้วก็ไปรับโชคนำกันครับผมงวดที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดครับ สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองคือเก่ามื้อนี้บ่าวหนองก็อยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับมื้อนี้บ่าวหนองมาขอโชคต่องวดงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับบ่าวหนองจะจับลูกปิงปอง สองลูกเหมือนเดิมครับ งวดที่แล้วบ่าวหนองจุดธูปเลยเจ็ดแปดศูนย์กับหนึ่งสี่อย่าถิ่มนะครับเด้อ เจ็ดหนึ่งศูนย์กับแปดสี่เอ เจ็ดแปดศูนย์กับหนึ่งสี่ หลายคนบอกว่าให้บ่าวหนองเอา เว้าเลขถูกตัวเก่าเดือดเอ้ยงวดที่แล้วนำว่าสั่น บ่าวหนองก็บ่งว่าเหตุผลหยังว่าเพิ่น ให้เว้าถึงหรือว่าเพิ่นอาจจะตามอีกหรือเปล่าอันนี้ก็บ่แน่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวบ่าวหนองสิจับลูกปิงปองนะครับสองลูก แม่ครับบ่าวหนองสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อแม่ ขอเลขลางตรงๆขอเลขลางตรงๆเน้นเลขลางเด้อแม่เด้อเน้นเลขลาง เป็นลูกเลขถูกครับ ตรงๆตรงๆเด้อแม่ หมายเลขหกครับ หมายเลขหก หกก็ได้หรือเก้าก็ได้นะครับเนาะ หกหยัง หกสองหกห้าหกเก้า เบาหนองมากอยู่ เนาะบ่แน่เนาะ แม่เราอาจจะให้ตรงๆ หกเก้าก็ได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ขอเลขรางตรงๆเด้อแม่เด้อ อืมบ่แม่นครับ ลูกวันเลขเก้า ลูกที่สองหมายเลขหกครับนี่เขาเขาบ่ได้ขีดบางนี้ครับนี่เขาบ่ได้ขีดบางนี้ เก้าหกครับ เลขปิงปองเก้าหก นี่ครับ บ่าวหน่องก็เห็นว่าบ่าวหน่องพีกหาอยู่ว่ามันเป็นหกหรือเป็นเก้า ลูกว่าหันเป็นเก้าครับ ลูกหันเป็นเก้า ลูกนี่เป็นหกนี่เขาขีดตรงนี้ขีดเส้นใต้ครับเลขหก เก้าหกครับเลขตรงใจเลยครับ เลขตรงใจเลยเก้าหก อัดหนักๆครับ บ่าวหน่องอัดหนักๆเลยล่ะ เก้าหกนะแม่เด้อเลขลางสาธุสาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด สามตัวบนครับผม เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดขอแม่ ให้มาสามตัวถ่ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ ออกตรงๆออกตรงๆ สามตัวบนสองตัวบน ให้ลูกหลานได้มีเงินมีทอง ให้มีโชคมีลาภนะแม่เด้อโชคลาภเข้ามาให้ลูกหลานได้มีเงินใช้ สามโตตรงๆสามโตตรงๆงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะแม่เด้อสาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนหกเจ็ดครับผม มาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดครับผมบ่าวหน่องขอแม่ฮันนี่เนาะ โอ้เลขธูปตัวแรกหมายเลขศูนย์ครับงวดที่แล้วบ่าวหน่องจุดได้เจ็ดแปดศูนย์เนาะเจ็ดแปดศูนย์ งวดนี้มีศูนย์อีกครับ เจ็ดแปดศูนย์แต่ว่าเลขมันออก หกศูนย์กับเก้าศูนย์ ออกหะโพด นะครับเนาะ เลขวิ่งเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้เก้าหกนะครับเด้อบ่แม่นหกเก้าเก้าหก เพราะว่าบ่าวหน่องเบิ่งตอนแรกว่าแต่มันเลขหกที่ไหนใดมันเป็นเลขเก้า นะครับเนาะเก้าหกโอ้เลขตรงใจเลยบ่าวหน่องซื้อไว้ ซื้อไว้หลายแฮงเก้าหกหกเก้างวดนี้ อ่ะงวดนี้จังว่ากันนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด สาธุสาธุขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับเลขธูปตัวแรกหมายเลข ศูนย์ตัวที่สองกำลังมาครับ ตัวที่สองกำลังมาเดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันครับ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขธูปตัวที่สอง อ๋อหมายเลขหกครับ หมายเลขหกเด้อ งวดว่าหันคือบ่จุดได้ตัวนี้แน่นอน แต่ก็บ่แน่เด้เนาะ เลขอาจสิออก เลขเก่าก็ได้อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้เนาะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองหมายเลขหกครับ ศูนย์หก ศูนย์หกเลขปิงปอง เก้าหก หรือสิเป็นศูนย์หกเก้าบ่ เออบ่แน่เด้อครับเป็นศูนย์หกเก้ามานี่ แม่ให้คักๆเลยเด้ เพราะว่าบ่าวหน่องซื้อไว้หลาย หกเก้าเก้าหก ศูนย์หกเก้าเป็นเลขต่องวดบ่าวหน่องเลย ศูนย์หกเก้า บ่แน่ได้เนาะแม่เราสิว่า มันมาดูแล้วให้มันแน่จักงวดเต็มๆแน่ว่าซั่น บ่แน่เนาะเอาไปรอรุ่นเลขธูปตัวที่สามครับผม สาธุสาธุศูนย์หกครับศูนย์หกหยังแต่ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะหรือสิเป็นศูนย์หกเก้าบ่ แต่ศูนย์หกเก้านี่ แม่ให้คักๆเลยเด้ นะครับเนาะมาแล้วครับ เอาจังไดดี บ่าวหนองบ่ทกดอกเอาบ่าวหนองก็สิลุ้นไปนำกันนี่ล่ะ ลุ้นไปกับ เอ ซี แหละโอ้ยเว้ามาแล้วขนลุก เลขปิงปองบ่าวหนองจับได้ เก้าหก เก้าหกเนาะ เอารุ่นเลขธูปครับรุ่นเลขธูปสิเป็น เลขเก้าบ่ บ่แน่เด้เนาะ ธูปแตกครับนี่ครับธูปแตกธูปแตกน้อยนึง ธูปแตกน้อยนึงครับ คันออกมาเลขเก้านี่ ตรงเป๊ะเลยเลยนี่ ตรงเป๊ะเลย นะครับเนาะ เออมาคือแถวบัดนี่ สิเป็นเก้าหรือสิเป็นแปดเอารุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น งวดนี้กัน มารับโชคไปนำกันเนาะ ถือสามโตตรงๆเนี่ยนะงวดนี้ ถือสามโตตรงๆเนี่ยนะ เนาะแม่เนาะ งวดว่ามันออกหกเก้าศูนย์งวดนี้มันออกอาจจะออกโตกลับก็ได้ อิหยังก็เป็นไปได้เบิดเนาะแม่เนาะแม่เมตตาลูกหลานสุขุสุคนโอ้ยหัวมาคือเป็นตะลุ่นแท้เนาะ รุ่นแปดกับเก้าครับบ่าวหนองรุ่นแปดกับเก้านี่เอา มึงจะเอาธูปแตกไปเรื่อยๆเลยบัดนี้ธูปแตกไปเรื่อยๆเห็นบ่น่ะเห็นบ่ เอฟ ซี เห็นบ่ เอารุ่นเบิ้งแปดหรือเก้าเอาแปดหรือเก้ารุ่นไปนำกันเอา รุ่นไปนำกัน แปดหรือเก้า แต่กันเป็นแปดกับบ่มีปัญหาครับเพราะว่า ตรงกับเลขตาไค ตรงกับเลขรถตาไคเลขรถตาไค หกแปดศูนย์ห้า อืมหกแปดศูนย์ห้าได้เลขรถตาไค มือสั่นเลยนี่มือบ่าวหนองสั่นเนี่ยขนลุกบ่าวหนองเห็นเลขแล้วบ่าวหนองขนลุก ธูปกระแตกอีกบาทนี่เอา เลขรถตาไคจะถิ่มเด้อครับเด้อคันใหม่เพิ่นนั่น แปดหกศูนย์ห้า เลขรถตาไคเพิ่น เอา ล่อรุ่นแปดกับล่อรุ่นเก้าครับนี่ล่อรุ่นแปดล่อรุ่นเก้านี่มาแล้วนี่มาแล้ว มาแล้วนี่ เอาเอาแปดหรือเก้า แปดหรือเก้าเอาแปดหรือเก้า เออ แต่ว่าก็คือเก่าอยู่ได้แหละเนาะ เพราะว่าเลขธูป นั่นเห็นบ่ สิเป็นแปดนั่นละแต่ว่า เลขธูปเพิ่น ขาดออกเนาะเป็นเก้าก็ได้เด้อ ศูนย์หกเก้าศูนย์หกแปดได้เบิดครับผม ศูนย์หกแปดกับ เลขรถตาไค หกแปดศูนย์เอาละงาน นี่ ถือสามโตตรงๆแท้ละบัดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับผมเลขธูป ศูนย์หกแปดหรือศูนย์หกเก้าก็ได้เอาเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้เบิร์ดซูโตนั่นละเลขปิงปองเก้าหกครับผมสาธุสาธุแม่เอ้ยให้ลูกหลานได้มีโชคในเด้อแม่งวดนี้ จัดหนักๆเลย คันลูกได้รับโชคงวดนี้เดี๋ยวลูกสิมาไหวชุดไทยเด้อแม่เด้อสาธุสาธุก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ด ศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้าแล้วก็เก้าหก งวดที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดเปิดโชครับโชครับดวง รับทรัพย์สาธุสาธุสวัสดีครับ